ความร้อนสูงเกินกว่าที่กำหนดปั๊มน้ำไม่ทำงาน ลองเปิดปิดสวิตช์คัทเอาท์แล้วปั๊มก็ยังไม่ทำงาน เกิดจากสาเหตุใดและมีวิธีการแก้ไขอย่างไรคะ
Toyobo.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมุทิตาเชียงกา จากบริษัทโตโยโบประเทศไทย ผู้จัดจำหน่ายปั๊มน้ำฮิตาชิในประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามเรื่องปั๊มน้ำนะคะ ที่มีผู้สอบถามเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook Toyobo Thailand กันค่ะ ในกรณีที่เราใช้น้ำเป็นเวลานานๆนะคะ แล้วอยู่ๆปั๊มน้ำไม่ทำงาน ลองเปิดปิดสวิตช์คัทเอาท์แล้วปั๊มก็ยังไม่ทำงาน เกิดจากสาเหตุใดและมีวิธีการแก้ไขอย่างไรคะกรณีนี้ขออธิบายดังนี้นะคะ ปั๊มน้ำฮิตาชิเป็นปั๊มน้ำแบรนด์เดียว ที่มีชุดอุปกรณ์ความปลอดภัยตรวจวัดอุณหภูมิความร้อนถึง 2 ชนิดค่ะ คือตัว Thermal Relay ที่ติดตั้งบริเวณขดลวด และตัว Water temp relay ที่ติดตั้งบริเวณหัวเรือนปั๊ม ทำหน้าที่ตัดการทำงานของมอเตอร์โดยอัตโนมัติ เมื่ออุณหภูมิสูงเกินกว่าที่กำหนดค่ะ และปั๊มจะกลับมาทำงานทันที เมื่ออุณหภูมิเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ ในกรณีที่เราใช้น้ำเป็นเวลานานๆ เมื่ออุณหภูมิความร้อนสูงเกินกว่าที่กำหนด ชุดตรวจวัดอุณหภูมิความร้อน Thermal Relay และ Water temp relay อาจยังทำงานอยู่ แก้ไขโดยการพักการใช้งานสักครู่ รอให้เครื่องปั๊มน้ำเย็นลง ปั๊มน้ำก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติค่ะ หลังจากนั้นเราก็เช็คว่าสาเหตุของความร้อนที่เกิดขึ้น เกิดจากการใช้น้ำเป็นเวลานานๆหรือเปล่า เช่นในรุ่นถังแรงดันก็ต้องเช็คว่าน้ำขาดหรือเปล่า มีการรั่วซึมหรือไม่ค่ะ กรณีนี้จึงเห็นได้ว่าทำไมชุดอุปกรณ์ความปลอดภัย จึงสำคัญมากด้านความปลอดภัย เพราะหากอุณหภูมิความร้อนที่สูงเกินมาตรฐาน ปั๊มน้ำจะตัดการทำงานทันที ป้องกันความร้อนที่จะเป็นอันตรายต่อชิ้นส่วนต่างๆ และซีลยางภายในปั๊มทำให้ปั๊มเกิดความเสียหายได้ค่ะ ปั๊มน้ำฮิตาชิเป็นปั๊มน้ำแบรนด์เดียว ที่มีระบบความปลอดภัยถึง 3 ชั้น นอกจากชุดตรวจวัดอุณหภูมิความร้อน Thermal Relay และ Water Temp Relay แล้ว ฝาครอบปั๊มน้ำฮิตาชิทุกรุ่น ยังทำจากวัสดุพิเศษ PPV0 ป้องกันการลุกลามไฟได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ คุณจึงมั่นใจในความปลอดภัยในการใช้งานปั๊มน้ำฮิตาชิได้อย่างสบายใจค่ะ หากมีข้อสอบถามเรื่องปั๊มน้ำ สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Toyobo Thailand หรือ Line @Toyobo Thailand ได้ค่ะ ทางทีมงานมิสเตอร์โตโยโบพร้อมตอบคำถามด้วยความเต็มใจค่ะ ติดตามคลิปต่อไปหรือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Toyobo.